คนที่ได้เปรียบคือคนสร้างคอนเทนต์ด้วย AI แล้วคนที่ทำเงินกับมันได้ ผู้ชนะเลยในเกมต่อไป เวลาคุณทำคอนเทนต์คุณจะต้องคิดเรื่องนี้นะ 1. ต้องใช้ AI ช่วยยังไงให้ถึงกลุ่มเป้าหมายคุณให้ได้นะครับแล้วก็ทำยังไงก็ได้ที่จะเก็บฐานลูกค้านั้นไว้ มันง่ายกว่าที่จะขายให้ลูกค้าที่เคยซื้อแล้ว แต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเก็บฐานลูกค้าเอาไว้ แล้วทำให้เขาตื่นเช้ามาหาลูกค้าใหม่ทุกวัน มันเป็นสนามรบที่เหนื่อยมากนะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีวิธีการเก็บฐานลูกค้า ผมจะไปเฉลยในคอร์สนะครับ คอร์สใหม่ชื่อว่า AI มือใหม่สำหรับเจ้าของกิจการ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของแบรนด์นะครับแม่ค้าออนไลน์คุณจะต้องรู้เรื่องนี้แล้วคุณไม่ต้องกลัวทุกอย่างมันจะง่าย ผมจะไม่สอนอะไรยากๆ เพราะตัวเองไม่ชอบอะไรยุ่งยาก AI มือใหม่สำหรับเจ้าของกิจการสำหรับคนที่มีธุรกิจเบอร์ top ของธุรกิจตัวเอง อย่าให้คู่แข่งคุณมาเรียนคอร์สนี้ก่อนคุณ ผมบอกได้เลยมันเป็นข้อได้เปรียบที่ไม่แฟร์แล้ว มันไม่แฟร์สุดๆ เพราะว่า AI นี่แม่งโคตรเก่ง ผมแบบยังช็อกกับมันทุกวันแล้วมันเก่งขึ้นทุกวัน มันเก่งขึ้น 2 เท่าทุก 3.3 เดือน ถ้าคุณใช้มันเป็นมันเป็นลูกน้องที่โคตรเจ๋ง ถ้าคุณใช้มันไม่เป็นมันแย่งงานคุณ คู่แข่งคุณใช้เป็นคุณเสร็จ เพราะฉะนั้นอย่ายอมให้คู่แข่งคุณมาเรียนคอร์สนี้ก่อนคุณ เราเจอกันนะครับทุกคนคอร์สนี้นะ ผมให้ราคานะครับจากราคา 30,000 บาท ลดเหลือ 14,900 บาท ลดต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้ว <laughs> ลดเหลือ 14,900 บาท วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับ วันนี้เปิดเป็นวันแรก ถ้าใครสนใจนะครับ รีบลงทะเบียน เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่ใครใช้ AI เป็นชนะ